สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้เก๋จะมาหาไปซื้อบักทุเรียนค่ะ ตอนนี้ก็หาร้านทุเรียนอยู่นะคะ เอาละค่ะพี่น้อง ตอนนี้เก๋มาถึงร้านทุเรียนแล้วค่ะ ได้ละค่ะบักทุเรียน เดี๋ยวเราจะไปทำการผ่าไปกินอยู่บ้านเนาะค่ะ ค่ะ โอเคค่ะพี่น้อง คือมื้อนี้เก๋ได้ไปซื้อหมากทุเรียนนะคะ หมากทุเรียน แล้วกำลังทดสอบของเล่นชิ้นใหม่ค่ะพี่น้อง คืออันนี้เก๋ไปซื้อไมค์ไลฟ์สดมานะคะ ว่ามันสิดังบ่ เพราะว่าเราต้องเอากล้องไว้ไกลๆนะคะ เอากล้องไว้ไกลๆนะคะ ตอนนี้ก็สิมาเก็บ มาผ่าทุเรียนเบิ่งก่อน ลูกนี่ประมาณ 2 โลกว่าค่ะ 360 บาท อยากแฮง ดูดิ ซื้อฮอดถุงมือมาพร้อมค่ะ ซื้อฮอดถุงมือมานำ เดี๋ยวเราสิมาทดสอบ โปะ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  นี่นะคะ มากรีดค่ะ มากรีดเองค่ะ เดี๋ยวนะ เอาไปทางไหนวะ ถ้ามีดมันคมก็สิบ่มีปัญหาเนาะพี่น้อง ถ้ามีดบ่คม อันนี้คืออยากแฮงค่ะ หมู่ก็บ่อยู่ เฮ็ดเองเลย คือว่า เจ้าว่าการผ่าทุเรียนต้องเบิ่งโจมว่าซั่น กินบ่ เคียงกันเล่นนี้เล่นนี้ เคียงกันเล่นนี้เล่นนี้ ไปเรียบร้อย หนึ่งบู สองภู สองภู สามภูไปสี่ภูค่ะพี่น้อง ปีนขึ้นไปทั่วแล้ว ปัวปัวปัวไหมคะว่าดังปัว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  นี่คือว่ามันสุก แต่ว่าดังบุกดังปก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 มันบ่สุกแต่ว่าดังปกปัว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 มันสุกพะนะ กีก็เลยไปทดสอบนะคะ ทดสอบนั่นเลยค่ะ แทน โอ้ยพี่น้องทุเรียนแก่ เบิ่งดู มาศูนย์แท้บัดนี้ ว้า เกียนบักคักพี่น้อง เบิ่งดู มาศูนย์ให้แม่ขาทุเรียนแท้บัดนี้ เบิ่งดู เฮาบอกว่ากรอบนอกนุ่มในมันเชื่อใจบ่ได้อีหลีแม่ค้าทุเรียนนี่เบิ่งดูพี่น้อง แข็งบักแก่แดเลยว่าจะไปกินได้เบิ่งดูบัดนี้เบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดู มันไปกินได้จังไดบัดนี้เอา ความอยากขายนั่นอยากขายเบิ่งดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ มันสิกินได้จังได๋หมู่เจ้าว่า ข่อยมาสูนให้แม่ค้าแท้ ดังโป๊ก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  ดังโป๊กโป๊กโป๊ก สุกพะนะ กรอบนอกนุ่มใน สิกรอบนอกนุ่มใน หาแม่ข่อยกินก็บ่ได้นี่ เบิ่งดู มาสูนให้เป็นดึกใส่หน้าร้านมันซะบ่เหรอ คนแห่งอยาก อุตส่าห์ลงทุนไปซื้อ เบิ่งดู พี่น้อง ผู้เจ้าว่าจังได๋บัดนี้เนาะ สูนให้แม่ค้าแท้ ความเว้านั่นกรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มใน กูขี้กูนี่ บ่ได้เงินกูอีกดอกร้านนี้ จำไว้เลย สูนให้แม่ค้าแท้ จังได๋สิได้กินบัดนี้ เบิ่งดู ข้อยสิไปบ่มไว้จังได๋ล่ะบัดนี้ มันบ่แม่นคือบักเขียบเด้พี่น้อง สิบ่ได้คั่นกินคือบักเขียบติบัดนี้ เอ้า เบิ่งดู ผู้เจ้าว่า สิบ่ได้คั่นกินคือบักเขียบติ มันบ่แม่นบักสีดาเด้ พอสิได้กินดิบดิ พอสิได้กินแก่นๆ นี่ ตายแล้ว ศูนย์ ข้อยสิเฮ็ดจังได๋บัดนี้ เอ้า เฮ็ดจังได๋ บ่มจังได๋มันจังสิสุกให้ข้อยบัดนี้ เอ้า ข้อยสิบ่มไว้จังได๋บัดนี้ เอ้า สิบ่มไว้จังซี่บ่ สิบ่มจังได๋บัดนี้ มันคือสิสุกให้บัดนี้ เบิ่งดู สิบ่ได้บ่มไว้คือบักเขียบนี่บ่พี่น้อง มันนายคักแท้ ความเว้าเขาบอกว่ากรอบนอกนุ่มใน แม่ค้ากรอบนอกนุ่มใน ดังโป๊ะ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 จังซี่ สุกสุกพะนะ เนี่ย มึงดู มันสิสุกหามันจังได๋ มันหลอกขายเฮาตัวนี้แหม มึงดู ดังโป๊ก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 นี่มันสุกพะนะ กรอบนอกนุ่มในแน่นอนพุ้นเด้ มาสูนให้แม่ค้าแท้ ข้อยสิไปบ่มไว้จังได๋ล่ะบัดนี้ เอ้า สิบ่ได้คั่นกินคือบักเขียบนี่บ่ โอ้ย ตายแล้วข่อย ยังอยู่ผู้เดียว มาสูน สิไปบ่มจังได๋ล่ะบัดนี้ หมดนี่ตั้ง 360 เฮ็ดจังได๋ข่อยบัดนี้ เอ้า มาสูนให้แม่ค้าแท้ อย่าไปเชื่อเด้อบัดนี้พี่น้อง มันอยู่ข้างในเฮา อย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อ เฮาต้องซื้อ ซื้อไปซุมเขาบีบไว้นั่น ซุมเขาแพ็คไว้นั่นเลย ย่านแต่บ่ได้ขายให้เฮาเบิ่งดู ฟ้าวซื้อมาฟ้าวว่านั้นว่าซั่น สิซื้ออยู่ สิซื้ออยู่ ผู้หนึ่งแฮ่งอยากอยู่ ทีนี้จังว่ากรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกนุ่มในพะนะ เบิ่งดู มุเจ้าว่าสิข่อยกินจั่งใดบัดนี้ อ้าว มันเป็นบักสีดาเด้อ ว่าสิได้มากินแก่นๆ นี่ มึงดู เฮ้ย ศูนย์ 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 ข่อยสิบ่ได้ไปทอด ให้สิเอาไปตำติบัดนี้ คนอยากคักๆ นี่มันอยากอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งดู กี่อุตส่าห์ไปเฮ็ดหน้ามาบักโดนเนาะ ไปเฮ็ดหน้ามาบักโดน เจาะจงว่าสิกินให้มันได้จัก 7 มื้อ 8 มื้อ 9 มื้อ 10 มื้อ จั่งใดจั่งว่าบักทุเรียนแก่ บักทุเรียนแก่นี่พี่น้องมึงดู ว้าว ข่อยเลียใจ ข่อยเลียใจ เอาไปตำบ่ มึงดู หน่วยนี้ได้ประมาณสี่พูพี่น้อง พวกข่อยสิไปนำด่าฮอดบ้านวะ นำไปฮอดร้านก่อนพี่น้อง ข่อยอยากแห้งๆ ข่อยก็เลยอดซ้ำพี่น้องเอ้ย ข่อยสิได้ไปโวมกินคือบักมี่บักเขียบละบัดนี้ ได้โวมกินคือบักมี่บักเขียบ ตาย ตายแล้ว ตายแล้ว ข่อยสูน ข่อยสูน ไปกันเด้อ ข่อยสูน